สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมเล็บมือนางกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เปิดเตาก่อนนะคะ มาดูแป้งก่อนนะคะ ดูแป้งขนมเล็บมือนางก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราแต่งสีด้วยสีใบหม่อนนะคะ แป้งนี่นะคะ เราก็ใช้แป้งสดนะคะ เป็นข้าวเหนียวสดค่ะ นะคะ ท่านที่สนใจการทำแป้งนะคะ เข้าไปดูได้นะในครัวนิชานันท์นะคะ ตอนนี้เราจะมาต้มตัวเล็บมือนางกันนะคะ แล้วก็คลุกด้วยมะพร้าวนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูวิธีการทำ รอน้ำเดือดนะคะ รอน้ำเดือดนิดนึง สีเขียวสวยนะคะ เป็นสีของใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนนี่จะมีกากใยเยอะนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ มีวิตามิน มีแร่ธาตุนะคะ ที่สำคัญช่วยลดน้ำตาลนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูมะพร้าวนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ เราดูมะพร้าวก่อนค่ะ มะพร้าวนี้นะคะ มะพร้าวเราก็ขูดด้วยมือแมวนะคะ อันนี้ข้างนี้ขูดด้วยมือแมวนะคะ ข้างนี้ก็ขูดด้วยกระต่ายนะคะ มีสองแบบนะคะ เวลาจะคลุกด้วยข้างกระต่ายก่อนนะคะ เพราะจะคลุกติดมะพร้าวได้ดีนะคะ เพราะเป็นมะพร้าวเส้นเล็กนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นใยนะคะ เป็นชักใยนะคะ ก็จะคลุกเป็นครั้งที่สองนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการคลุกนะคะ มะพร้าวขูดด้วยกระต่ายและขูดด้วยมือแมวนะคะ ท่านที่สนใจในการขูดมะพร้าวนะ เข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ อธิบายไว้ละเอียดแล้วค่ะนะคะ ทำไมเราจะต้องขูดแบบนี้ ทำไมจะต้องขูดแบบนี้นะคะ กินคนละแบบนะคะ ตอนนี้มาดูวิธีการต้มนะคะ ต้มค่ะ เราก็จะต้ม ตัวเล็บมือนางนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เวลาเราปั้นเราต้องค่อยๆแกะออกมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวจะขาด จะไม่สวยค่ะ นะคะ ให้เป็นตัวเข้าไว้นะคะ เวลาอยู่ก้นกระทะนะคะ พอตึงตัวแล้วเราเขี่ยได้ค่ะ เพื่อให้แป้งไม่ต้องติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มสัก2ครั้งนะคะ ต้องค่อยๆแกะค่ะ เวลานั้นก็จะติดกันนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยต้มใหม่ค่ะ พอแป้งตึงตัวแล้วนะคะ เราก็คนได้นะคะ แล้วรอให้เขาเดือดนะคะ เปิดไฟแรงได้นะคะ รอให้ตัวลอยมานะคะ ลอยนานๆนิดนึงค่ะ จะได้หนึบๆ อันนี้เราใช้แป้งสดนะคะ แป้งสดทำ แป้งสดนี้ก็ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เวลากินนะคะ แต่ว่าอย่ากินมากจนเกินไปนะคะ กินพอดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเราก็จะคลุกนะคะ รอให้ลอยอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ขนมเล็บมือนางเนี่ยนะคะ เวลากินเราจะต้องมีกะทินิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีงานะคะ วันนี้เราใช้ด้วยงาดำนะคะ หอมค่ะ งาดีนะคะ งานี้มีคุณ งานี้จะแบบ มีแคลเซียมเยอะนะคะ และอันนี้ก็เป็นน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลอ้อย 100% ไม่ฟอกสีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ ที่สำหรับราด เดี๋ยวเราให้เขาเดือดนานๆนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ พอแล้วค่ะ เราดับไฟก่อนนะคะ ดับไฟค่ะ แล้วเราค่อยๆตักตัวขึ้นมาค่ะ เอามากองไว้ข้างนี้ค่ะ ข้างที่เป็นมะพร้าวขูดด้วยกระต่ายนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเขาเนี่ยค่ะ คลุกได้ดีกับมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็คลุกค่ะ มะพร้าวนี่ต้องโรยเกลือหน่อยนะคะ โรยดอกเกลือนะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อให้ออกรสเค็มนะคะ เวลาไปกินจะได้ตัดกับหวานนะคะ แล้วเราก็มาคลุกกับมะพร้าวที่ชักใหญ่นะคะ ทำแบบนี้ก็มะพร้าวจะติดดีนะคะ จะติดตัวดีค่ะ นะคะ ตักอีกนิดนะคะ เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้แล้ว ตักขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ เขียวสวยนะคะ ใบหม่อนเนี่ยกินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย เขียวสวยนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคลุกค่ะ เอามะพร้าวไปใส่นะคะ คลุกให้เป็น ให้กบตัวของเล็บมือนางนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะ จัดเสิร์ฟค่ะ ใส่ในนี้ค่ะ นะคะ ถาดละ1ท่านนะคะ แป้งนี้นะคะ มันก็มีประโยชน์ค่ะ แต่มากก็ไม่ดีนะคะ มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าเรากินมากไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย อะไรอะ สุขภาพไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากินแป้งเราก็กินแต่พองามนะคะ กินแต่พออิ่มนะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ 1ท่านให้กินประมาณนี้นะคะ เราก็เอามะพร้าวเนี่ยมาโรยปิดหน้านิดนึงเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ อันนี้จัดไว้รอเสิร์ฟนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ เวลากินแล้วก็จะโรยกะทิไปก่อนนะคะ แล้วก็โรยงา หรือจะโรยงาก่อนก็ได้ แล้วก็กะทินะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของ แต่ถ้าโรยกะทิก่อนนะก็จะดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวงาโรยลงไปก็จะติดกับแป้งนะคะ เพราะมันเปียกๆนิดกะทิก็จะทำให้ แซ่บๆ หรือว่าแบบนุ่มนวลนัวแบบ ผสมกลมกลืนกันดีนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะจัดอีกแบบหนึ่งนะคะ ใส่อันนี้ก็รับประทานคนเดียวเหมือนกัน แต่ เราจะคลุกเลยค่ะ นะคะ คลุกเลยหมายความว่า ไง เดี๋ยวดูแล้วกันหมายความว่าไง คลุกเลย นะคะ คนนี้กินน้อย แค่นี้พอ นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบ นิ่มนวลนะคะ พอเราทำด้วยแป้งสด อันนี้นะคะ เราจะทำแบบคลุกเลยนะคะ เราก็ใส่ กะทิไปก่อนก็ได้ค่ะ นิดหน่อย สำหรับคนที่ไม่ชอบกะทิก็ไม่เอาก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่งาโรยลงไปค่ะ เห็นไหม พอโรยแล้วขนมเราก็จะสวยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลา ตักกะทิเนี่ย กะทิก็จะติดมะพร้าวด้วย เวลาใส่งาไปก็จะซึมไปในแป้งด้วยนะคะ ตอนนี้เวลากินนะคะ เวลากินเราต้องคลุกใช่ไหมเนี่ย ทำแล้วต้องกินเลยแบบนี้เราก็คลุกค่ะ คลุกแบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ต้องกินให้เป็นนะถ้าถึงจะอร่อยนะคะ ถ้ากินไม่เป็นมันก็ไม่อร่อย และขนมเล็บมือนางเนี่ยต้องกินตอนอุ่นๆนะคะ ตอนอุ่นจะอร่อยมาก นะคะ เนี่ยกินตอนนี้หอมไหมคะ หอมงาหอมกะทินะคะ หอมแป้งด้วย เนี่ยกินแบบนี้ค่ะ นะคะ ตัวละ1คำนะคะ แล้วก็กินเข้าไป เวลาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเราก็จะไปโดนแป้งนะคะ แล้วไปโดนแป้งโดนมะพร้าวนะคะ กุ๊บกุ๊บ แล้วก็โดน แป้งโดนมะพร้าว แล้วก็ไปโดนงานะคะ งานี้เราบดไม่ละเอียดนะคะ เป็นเม็ดๆทุบๆแตกๆนิดๆนะคะ เพื่อให้เกิดความหอมนะคะ แล้วเราไปโดนงานะคะ กินก็จะกรุบกรุบกับกรุบกับนะคะ แล้วก็เนียนนุ่ม เนียนนุ่มนะคะ เนียนนุ่มหอมหวานมันนะคะ เนียนและนุ่มแล้วก็หอมหวานมัน หอมหวานมันนี่ต้องติดกันนะคะ หวานนี่หวานน้อยนะคะ หอมมันหอมอะไร หอมมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสด กะทิสด นะคะ ต้องกินแบบนี้ค่ะ สุขภาพถึงจะดี แถมแป้งสดอีกต่างหากนะคะ กินสดๆ ทำเองนะคะ ไม่ยากค่ะ เล็บมือนางไม่ยากเลยนะคะ ทำกินเองนะคะ ทำเองแล้วก็กินเอง แล้วก็แจกชาวบ้านด้วย นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เล็บมือนางนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะต้มต่อนะคะ วันนี้เล็บมือนางของเรานะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เล็บมือนาง นะคะ เดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ ถาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เล็บมือนางใบหม่อนนะคะ สวยงามค่ะ ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เล็บมือนางใบหม่อนค่ะ สวัสดีค่ะ